จะมาลุ้นนะคะ ลุ้นเหรียญนะคะ จาก YouTube Shorts นะคะ พี่น้องจ๋า กดเข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็กดตรงนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ รับโบ รับโบนัสจาก YouTube Shorts นะคะ เราจะมาลุ้นกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ว่าจะได้ไหมเนาะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ YouTube เขาก็มีอะไรให้เราตื่นเต้นเนาะ เงินสนับสนุน YouTube Shorts มุกดา Channel คุณไม่ได้คุณไม่ได้รับ Shorts ในเดือนตุลานะคะ คุณยังมีโอกาสได้เดือนถัดไป จงสร้างสรรค์ผลงาน ต่อเราจะแจ้งให้ครีเอเตอร์ทราบในแต่ละเดือนหากมีสิทธิ์รับโบนัสนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เขาก็กระตุ้นเราเนาะกระตุ้นให้เราทำทำคลิปนะคะ ตอนนี้ YouTube Shorts ก็สามารถรับเงินสนับสนุนได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า สู้ต่อไปค่ะนะคะ สนุกสนานค่ะ เพื่อนๆจ๋า YouTube เขาก็มีอะไรให้เรามาลุ้นมาตื่นเต้นเนาะ ก็เดือนนี้มุกดา Channel ก็พลาดนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่ามุกดา Channel ลงไปแค่สองคลิปเองจ้ะนะคะ คลิปคลิปก็ไม่ปังนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารให้เพื่อนๆมารับทราบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมุกดา Channel นะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า